สวัสดีค่ะ เด็กๆและผู้ปกครองชั้นอนุบาล1วันนี้คุณครูพิตักมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยฤดูหรรษามาให้เด็กๆทำกันในกิจกรรมย่อย การปฏิบัติตนในช่วงฤดูต่างๆค่ะ การปฏิบัติตนในช่วงฤดูหนาว เด็กๆต้องใส่เสื้อที่มีความหนาและแขนยาว เพื่ออบอุ่นร่างกายไม่ให้มีความหนาวจนเกินไป บางครั้งอาจจะมีอุปกรณ์เสริม หมวก หรือผ้าพันคอนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้ร่างกายหนาวและเป็นหวัดนะคะ ถ้าเราออกไปข้างนอกและมีฝนตก เราควรสวมเสื้อกันฝนและมีร่มออกไปด้วยนะคะเด็กๆ และระวังอายฝนและละอองฝนจะทำให้เราเป็นหวัดด้วยนะคะ ปฏิบัติตนในช่วงฤดูร้อนนะคะเด็กๆ เราควรใส่เสื้อผ้าที่มีความโล่งสบาย เพื่อไม่ให้ตัวเองนะคะ ร้อนจนเกินไป อาจจะมีอุปกรณ์เสริม พัดลมและรับประทานของเย็นๆนะคะ เด็กๆ และอย่าออกไปตากแดดเยอะนะคะ ระวังจะเป็นไข้ค่ะ เด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการปฏิบัติตนในแต่ละฤดูต้องทำอย่างไร เด็กๆอย่าลืมนำไปปฏิบัติด้วยนะคะ และอย่าลืมเรียนแล้วทำกิจกรรมแล้ว ถ่ายรูปบันทึกคลิป ส่งกลับมาให้คุณครูทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ เด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมของสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย